สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลําเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา อ่าหกโมง หกโมง กว่าๆครับพี่น้องจะเข้าทุ่มหนึ่งครับ เอ่อทุกตทุกตำแหน่งก็เริ่มตั้งของตั้งหยังกันแล้วครับ อ่า เอ้า คือได้ตั้งผู้เดียวไป ต่อไปสิ
มันเอาขึ้นว่ามันตั้งผู้เดียว
เอาดิ <laughs> สลับกันติ โอ้มื้อนี้เป็นมื้อมื้อบ่เห็นสังกะสีมื้อนี้แหละสุดยอดแฮง เอองานฟรีบ่เห็นสังกะสีมื้อนี้สุดยอดแฮง รถบัสจอดอยู่ไสนี่ รถบัส ของเฮานี่ เอาแล้วของล่ะ คีย์บอร์ดล่ะ แต่ไปเมืองก่อนเด้อ สิบ ตายแล้วพี่น้องเกิดเกิดเกิดเรื่องแล้วข้อยบ่รู้ได้เนี่ยว่าเพิ่น เพิ่นอันนั้น เอารถไปซ่อมคีย์บอร์ดข้อยสิอยู่ไสน้อบัดนี้เนาะ เดี๋ยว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  อาจารย์เพิ่นเอาไปไว้ไสน้อ ไปหาเบิ่งนำกันพี่น้องโอ้ ครับขอบคุณนะครับทุกคำ เอ่อทุกการติดตามทุก คอมเมนต์นะครับเอ่อ ช่วงนี้ก็นะครับ ผมจะถ่ายอาจารย์นักดนตรีเป็นหลักนะครับเด้อนะครับ เพราะว่า โอ้นั่นก็อยากให้ผมไปถ่ายคือยัง โชว์ศรีสะเกษจังซี้ผมก็บ่สามารถที่จะไปถ่ายให้พี่น้องเมืองได้ด้วยทางเครื่องเป่าเพราะผมก็ต้องเล่นคีย์บอร์ดด้วยกัน นะครับ มันก็ต้องมีลายคีย์บอร์ดมันเหมือนกันมันก็เลย มิสามารถ มันก็เลยมิสามารถและบังอาจไปทำได้นะครับ อืม นั่นแหละ เอา อืมเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี้เนาะคือสิรู้จัก <clears throat> โอ้นี่ดิ อาจารย์นักดนตรีครับ รถรถอยู่ไสครับอาจารย์นักดนตรีครับ
เขาก็ว่าครับ
ครับ
รถไปความครับ
พอดีว่ามันเกิดเหตุชุลมุนอยู่หน่อยหนึ่งว่า
เอาแล้วรถเพิ่นเอาของไว้ไสบัดนี้
ไอ้อยุหลุดครับผม
ความอยู่หน้ารถ
บ่มีหม้องอยู่นะครับ
อ๋อ
มันเอารถไปสอบครับผมอาจจะเป็นเหตุอยู่
ว่าอาจารย์นักดนตรีแต่ลิตนเนาะ
แต่ว่าคน
เมืองเมืองเอาน่าสงสารครับนักดนตรี
น่าสงสาร
ให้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  ให้มาแล้วพี่น้อง โอ้ยแต่ลิตนอะไร
โอ้ตอนนี้โจรเนี่ยไอ้รถเด้อตอนนี้จำแจ๊บกูหยิกินหมดก่อน
นักดนตรี <laughs>
ไอ้ไอ้แม่งเว้ยก็มาเราตีตัวหนาสงสารเลยเมียไอ้แบบโอ้ยไอ้
เออ เขาว่าเขา มีอยู่สองเจ้าเพิ่นสิเอาให้เอามาไล่ให้นักดนตรีอยู่แต่ว่าเพิ่นสิกลับมาประเทศไทยมื้อใดบุ ท่าซะก่อนท่าซะก่อน ช่วงนี้ก็ กินแกบซะก่อน
ไอ้ไอ้ไอ้ไม่เห็นตัวหนาสงสารเนี่ย
เพิ่นสิ
ไอ้เมีย
แม่เพิ่นบอกว่าจะจะให้มาลัยนักดนตรีทุกคนว่าซั่นแต่ว่าถ้าเพิ่นกลับต่างประเทศจากต่างประเทศก่อนซั่น ใจเย็นใจเย็นช่วงนี้ก็กินแกบซะก่อนโอ้แม่งกินข้าวอันครัวไปซะก่อน
เอาครับผม กินแก้วไม่พอใครก็คนบางคนกินหยาอยู่กับผม
เนี่ยโอ้เจ็บร้าวปวดร้าวอีหลีวะ
เพราะว่ากินผักไม่ค่อยบำรุงนะ
เอาบัดทีนี้เพิ่นมาฮอดนี่สมมุติเพิ่นมาเพิ่นมาส่งนี่แล้วก็ไปเลยติ
แม่นครับมาส่งแต่เช้าแล้วก็ออกไปเลย
แม่นครับ
อ๋อ
แล้วมันก็ปล่อยผม มันเลยเททางนี้
ท่านรอเรื่องไปบ่ต้องห่วงหรอกครับพูดกันบ่ต้อง
บ่มักหลายแม่นบ่
เออ คำคำว่าสอบตำไหนกีตาร์ผมบ่ได้บ่ได้ขนลงเองเนาะบ่ขนลงให้เนาะ
เอาติ
นี่ดิ
เยียบ
อืมบ่บ่เหยียบดอก
บ่แม่นกองเอาลงกองเดียวลงบ่แม่นกองบอกสำคัญนั่น
เอากินน้องน้องกิน นักดนตรีก็มีแต่วัยรุ่นผู้บ่าว
ไอเมียนเลย
นักดนตรีก็มีหัวใจ
แม่นครับมีหัวใจครับ
อยู่บ่ลงเลย
นี่ครับผม
นั่ง
อาทีม
<laughs> เศร้าให้ กูจะกินแต่ตอนแซ่บๆไป
ใช่มื้อนี้เฮ็ดแกกินอีหลีเหรอ
<laughs>
เอาได้
อีหลี ใช่มื้อนี้ก็เฮ็ดแกกินเนาะ ไม่ว่าเขาจะเศร้าเหงาหงอยขนาดไหน
กินเร็วๆก็เร็วแล้วนอน
เออกินเลยแล้วก็แล้วนอน
พวกตื่นเที่ยวหกทุ่ม
<laughs> ก็คือจานเกิดแล้ว
ไอ้ตองไอ้ตองจัดการเลย
ไอ้ต้องจัดการ
ไอเรียนมักซายินมามื้อนี้
เล่นอยู่ครับกันได้เล่น <laughs> ว่ามันนี่สิมังสู้มังสคริปต์อย่างดีเลยล่ะ
ว่าที่แท้อยู่เห็นใน YouTube เห็นในช่องอยู่วันนี้แท้อยู่
แต่อยากหัวเนาะ
เอ้ยแล้วคือมือแกนทั้งก้อนน้ำใบเด็กเขียน
โอ้ย
เอาก็พี่ปันปันปันบ่อยู่ก็บ่ได้เล่นแล้ว
อ๋อเราเราหลอก
มันมีคนหลอก
เออ
แล้วล่ามันบ่
ถ้านักร้องบ่อยู่เราก็บ่ได้เล่นได้เพลงใด
มันล่ามันบ่ครับ
แม่น ป่วย
มันมันคือมันคือล่าโดนเลยครับ อย่าดราม่า
โอ้
อันนี้ก็สิได้ล่าอยู่นี่
ไม่ยังกิน เอ้ยต้มไก่ครับ
ต้มไก่ครับ
โอ้มันจะได้ไล่ตัวนี้
เป็นหยัง
สวยก็เป็นกระดูก
สิลาไปไส หาเรื่องลาอีกแล้ว
ไปทำธุระ
เอ้ย
ทางนี้เขาก็สิไป
มันนั่นมันไข่
เพิ่น
ออดอเด็ดเดียดมันเขา
เพิ่น เพิ่นสิไปเอาบุญครับสิล่าเพิ่นไปเอาบุญ
เออมันบ่ บ่เศร้าเสียเลย
บุญหยังครับบุญหยัง
บุญแอว
บ่แน่
โอ
บุญแอว้
เนาะแอววาดวาสนาวาสนาเอ่อผู้ใด
วาสนาอีใดเนาะวะบ่บ่อันนี้วาสนาอีใดเนาะนี่นี่
เออ
มันกินไปเรียนใจ อันนั้น
ฮะ
ว่าไม่ยังว่าจะเรียนมาเรียนยานว่าห้าม เดี๋ยวไม่ไม่ไม่
นี่ละเราเล่นอย่าไปเล่นคือคือแผ่นหลายมันสิติดลิขสิทธิ์
เออ
เดี๋ยวก็เจ้าสิเล่นคือกันอีกบ่ได้ เล่นเพิ่นสิเล่นบ่คือเรา
อันนี้วาสนาเป็นเป็นตกเป็นวาสนาผู้ใดก็บ่เป็นบ่เป็นหยังดอกอันนี้ที่หนังของโมมาอยู่นี่วาสนาไผเนาะนี่
โอ้เนาะ
โอ้ยบ่อึด
เนี่ย ผู้อื่นหยัง
จักกับผมไปต่อบ่ได้ผมบ่ได้กิน
อ๋อสิคิดว่า โอ้เนาะสิคิดตาม
ว่าเด้ผมผมไปเบิ่งเนาะไลฟ์สดเพิ่นแต่ละคนเนาะ ไปเบิ่งไปเบิ่งคอมเมนต์ในไลฟ์สดเพิ่น
เออ
บ่แม่นบ่เบิ่งแหน่คือลงไปที่แล้วสิเพิ่นมักเพิ่นมักไลฟ์สดเนาะไลฟ์ก็ไลฟ์เพิ่นประมาณสิบกว่านาทียี่สิบนาทีล่ะ
เออไล่ตอนชั่วโมง
เออไลฟ์แต่ชั่วโมง
เออ
เออไปอ่านคอมเมนต์อุ้ยคอมเมนต์พวกก็ไปส่องโปรไฟล์แต่ละคนไม่มีแต่หมอลำสิงงามๆแหม
เอ้ยเดี๋ยวสิไปซ่อมอยู่ซั่น
มีแต่นักร้องบทเพลงงามๆแหม
เจ้
บาดว่าคนผู้นี้แหม
วาสนาเขา
วาสนา
อืม
เดี๋ยวข้อยเอาหน้าเข้ากล้องอยู่มื้อนี้ไล่บ่
เออ
วาสนาของ
วาสนามากินหวังดีวะ
อาจารย์เกื้อ เขาเจ้า เครือข่ายเขาดี
แห่งเครือข่ายเขาดี
ว่า
เครือข่ายเขาดี
มีแต่อีงามๆที่มามาคอมเมนต์ว่าได้คุย
<laughs>
ทำที่อะไร
บ่ได้ยินเสียงบ่
มีแต่อีงามๆอยู่
ขออภัยเด้อพี่น้องอั่นแผ่นกล้องขึ้นไปบ่ได้เพราะว่าน้องน้องเขาถอดเสื้อกันนะครับเอาพ้อกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้เว้านัวหัวม่วนครับแล่นหารถบัสหาของครับพอแล้วแล้วบัดนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวจักหน่อยไปตั้งของพ้อกันคลิปใหม่
บ่ได้ยินเสียงบ่ เอาบ่ได้ยินเสียงบ่
ไอ้มุกนี้
สวัสดีครับ